ครับ RBC หรือคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยมาเลเซียนะครับเป็นกลไก ความร่วมมือที่ถือว่ามีความสมบูรณ์มากที่สุดนะครับใน บรรดาทวิภาคีนะครับไทยและประเทศเพื่อนบ้าน ในอาเซียนนะครับเนื่องจากว่าเรามีคณะทำงานย่อย ทั้งสองชาติร่วมกันอยู่จำนวน6คณะด้วยกันนะครับซึ่งเราก็ ทำงานครอบคลุม ทั้ง6คณะนี้ทำงานครอบคลุม8ด้านด้วยกันครับเป็นกลไกที่เรามีไว้สำหรับการแก้ไขปัญหาชายแดน ด้วยกันนะครับให้มันคลี่คลาย เป็นความเรียบร้อยนะครับไม่เกิดข้อขัดแย้งขึ้นเล็กๆน้อยๆบางอย่างเราก็ใช้กลไก RBC ในการพูดคุยกันนะครับ
ความสำเร็จในการขับเคลื่อนความร่วมมือไทยมาเลเซีย ภายใต้กรอบความร่วมมือของคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค ตลอดระยะเวลากว่า 20 ปี และในการประชุมครั้งล่าสุดผ่านระบบออนไลน์ เมื่อเดือนมิถุนายน 2564 หลังเกิดสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด -19 ส่งผลให้การดำเนินงานของสองประเทศ ถูกขับเคลื่อนตอบโจทย์ในทุกมิติ คณะทำงานทางบกเป็นกลไกประสานขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการร่วมสกัดกั้นการลักลอบเข้าเมืองและสิ่งผิดกฎหมายในทุกมิติ สร้างและยกระดับความไว้วางใจซึ่งกัน โดยจะจัดตั้งจุดตรวจร่วมเพิ่มเติมในพื้นที่บ้านดินเสมอ ดีดะ ภูเขาทอง ล่าสุดกำลังจะจัดตั้งในพื้นที่บ้านบาโหย นอกจากนี้ยังมีการลาดตระเวนและฝึกร่วมผสม สกัดกั้นกระบวนการลักลอบสิ่งผิดกฎหมายของกองกำลังทั้งสองประเทศ คณะทำงานทางทะเลที่ผ่านมามีการลาดตระเวนและฝึกร่วมทางทะเล ทั้งในฝั่งอ่าวไทย อันดามัน และตลอดแนวลำน้ำโกลก เพื่อสกัดกั้นกระบวนการผิดกฎหมายร่วมกันของกองกำลังรักษาผลประโยชน์ทางทะเลทั้งสองประเทศ คณะทำงานทางอากาศมีความร่วมมือประสานข้อมูลการบินแนวชายแดน ป้องกันการเข้าใจผิดในการพิสูจน์ฝ่าย เพื่อบินสกัดกั้นของทั้งสองประเทศและการแลกเปลี่ยนความรู้เทคโนโลยี สร้างความสัมพันธ์อันดีของกองกำลังทางอากาศสองประเทศ คณะทำงานด้านการจัดการชายแดน เป็นคณะประสานหน่วยงานทวิภาคีไทยและมาเลเซีย ตลอดแนวชายแดน 647 กิโลเมตร โดยมีด่านทางบก 8 ด่าน ครอบคลุมพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้กิจกรรมทวิภาคี ด้านเศรษฐกิจและสังคม ดำเนินต่อเนื่องราบรื่น ส่งเสริมการพัฒนาการค้าชายแดนไทยมาเลเซีย สร้างความกินดีอยู่ดีให้กับประชาชนที่อยู่อาศัยตามแนวชายแดนทั้งสองฝ่าย คณะทำงานด้านการจัดการต่อภัยพิบัตินับเป็นความร่วมมืออันแนบแน่นของไทยและมาเลเซียภายใต้เป้าหมายเดียวกันในการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ประชาชนของสองประเทศทั้งจากภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆและภัยพิบัติจากโรคระบาดในพื้นที่ตามแนวชายแดนมุ่งสู่การเตรียมการแจ้งเตือนและประสานข้อมูลความร่วมมือเพื่อป้องกันเหตุและเตรียมข้อมูลทีมปฏิบัติการพร้อมผ่านพรมแดนให้ความช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว คณะทำงานข่าวและปฏิบัติการจิตวิทยาอีกหนึ่งกลไกสำคัญซึ่งมีการแลกเปลี่ยนข่าวสารหน่วยงานแนวชายแดนป้องกันสกัดกั้นสิ่งผิดกฎหมายรวมถึงการแลกเปลี่ยนเยี่ยมเยือนทางวัฒนธรรมและศาสนาเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจอันดีของหน่วยกำลังและประชาชนตามแนวชายแดนทั้งสองประเทศ
หัวใจสำคัญคือการประสานงานเพื่อสร้างความสมดุล ระหว่างฝ่ายความมั่นคง และหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการบริหารจัดการชายแดน ยกตัวอย่าง การสร้างสมดุลของการเฝ้าตรวจการสกัดกั้น การลักลอบข้ามไปมาของบุคคล ยาเสพติด และสิ่งผิดกฎหมาย กับการเอื้ออำนวยบรรยากาศของการค้าชายแดน ส่งเสริมการลงทุนและการท่องเที่ยว และสำหรับคณะทำงานด้านการจัดการต่อภัยพิบัติ ซึ่งมีปภ.ของทั้งสองประเทศเป็นหลัก ได้ร่วมลงนามในระเบียบปฏิบัติประจำ SOP พื้นที่ปฏิบัติการคือจะลึกเข้าไปทั้งสองประเทศฝั่งละ 5 กิโลเมตร ตลอดความยาวของแนวชายแดน ทั้งสองประเทศให้สามารถที่จะแชร์ ทรัพยากร แชร์บุคลากร นะร่วมกันในการที่จะปฏิบัติภารกิจค้นหาช่วยชีวิต และก็กู้ภัยให้กับประชาชนที่ประสบภัยของทั้งสองประเทศได้อย่างทันท่วงทีครับ
ความร่วมมือแบบทวิภาคีในการสร้างความมั่นคงและเสถียรภาพตามแนวชายแดนสร้างความสมดุลทางเศรษฐกิจและสังคมของสองประเทศตามทิศทางที่รัฐบาลกำหนดไว้สอดคล้องตอบโจทย์สร้างสันติสุขในพื้นที่ชายแดนอย่างยั่งยืน ทีมข่าวททบ 5 ศูนย์ข่าวภาคใต้ รายงาน